อ้อยซิ่งสีเขียวครับ ขาวแดงอู่กำแพงเทอร์โบ
ไม่อะไรจะแข่ง
ผู้ตัดสินฝั่งนี้ สุพรรณคำนินฝั่งโน้นปรีชาเกตเจริญกุลครับสีเขียวอ้อยซิ่งแดงขาวอู่กำแพงเทอร์โบ สินพรกันศาสตร์ลองยิงไกลมาตรงนี้ อู่กำแพงเทอร์โบเปิดออกซ้ายอ้าว บอลออก
กับลูกบอลลูกเก่ามา
โดนผู้เล่นของ อ้อยซิ่งออกไปครับ ไปทุ่มครับทางฝั่งอู่กำแพงเทอร์โบ จ่ายย้อนกลับมา อ้อยซิ่งปฏิภาณ เปิดออกมาอุทัยมาผ่าทันไหม บอลออกหลัง ผู้ตัดสินสุพรรณคำนินชี้ให้เป็นลูกเริ่มเล่นในเขตประตูของทางฝั่งทีม อู่กำแพงเทอร์โบ
เซลซีปีนี้มาจัด เซลซีปีนี้มาจัด
กำแพงเทอร์โบ ผู้รักษาประตู สราวุธ เปิดไกลออกมาติดปฏิภาณทันไหมตรงนี้ กำแพงเทอร์โบได้บอลครับที่สรัญยู สวัสดีมาลูกชาวทีมไหน
ไปเตะไฟวิเตอร์มาไม่ได้เตะแล้ว
เหรอเหรอ
ขึ้น ชนะ
ชนะใคร
ชนะ
เล่นรุ่นประชาชนเหรอ
18 ปีอายุ18
อ๋อเล่นทีมอะไร
ของอาจารย์กำแพงเพชร ชนะเมื่อกี้เนี่ยคิวขึ้นใส่ลงไม่ได้ เขาเล่นให้วัดอำไง แต่ก็น่าจะลงได้ เพิ่งกลับมาเมื่อกี้
อยู่กำแพง โอ้โหออกครับตรงนี้ กำแพงเทอร์โบสรัญยูอยู่พันตัวฟุตซอลราชภัฏกำแพงเพชร แชมป์ภาค ฟุตซอล เป็นคนเปิดลูกนี้ขึ้นไปครับสรัญยูอยู่พัน ยิงจุดโทษ นเรศศรีพรหมาเป็นผู้สาประตูครับตัวนี้ ยัง0-0อยู่ครับสีเขียวอ้อยซิ่ง จากเขตบ่อสำแสนหนองปริงบ้านน้ำดิบ อู่กำแพงเทอร์โบสรัญยู มุมแคบมาเอานเรศศรีพรหมาจับบอลหลุดออกไปแต่มุมของอู่กำแพงเทอร์โบครับ ขึ้นหลังมา จิ้มมาให้สรัญยู สรัญยู ของหลังอยู่ด้านนี้ครับ ณัฐวุฒิ โอ้โหเนี่ย กนกพรสิทธิพรกันศาสตร์มาฝากมาติดสรัญยูได้บอลสรัญยูอยู่พัน สรัญยู สายไป เอาเลยจิ้มมาโอ้โหผ่านเสาสองไม่ได้ครับ โอ้โห 0-0ครับครึ่งแรกและครึ่งหลังรวมกัน สิทธิพร อุทัยมาภาพโดนชกไปนะครับตรงนี้ ไหลออกมาไม่ทะลุครับติด นเรศศรีพรหมาคว้างเปิดออกมา ให้กับปฏิภาณลักพ่วงสรัญยูเปิดติดบล็อก ไว้ได้ครับสรัญยูอยู่พันเปิดริมเส้นมา ธีรพงษ์คณิกาสกัดออกไปครับได้ทุ่มครับ อู่กำแพงเทอร์โบ15ณัฐวุฒิ ดวงมา เข้ากลางสรัญยูเข้ากลางไป สรัญยูได้ทาง จ่ายย้อนกลับไปแหมลูกนี้ สามารถ พรมจีนเนี่ยอดีตกำแพงเพชรเอฟซีสามารถพรมจีน ยุคแรกๆ ใช่ว่าไม่รู้จำคล้ายๆคลับคา ฟรีคิกของทางฝั่งทีมอ้อยซิ่ง ใส่เสื้อหมายเลข3นี่เสื้อเดิมของอนันต์ผู้พิโยนะครับ ยิงไกลแม่เลยหมายเลข3ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันลืม ว่าเสื้อในเบอร์เดิมของอนันต์ อู่กำแพงเทอร์โบเปิดออกมา นเรศศรีพรหมารับไม่ได้ครับ เจ้าของวงดนตรีน้องเบนมิวสิก มาให้ปฏิภาณรักพ่วงปฏิภาณ จ่ายย้อนกลับมา ให้กับลำพูนเอี่ยมอำปาดให้ สิทธิพรกันศักดิ์ สรัญยูบังไว้ได้ครับ เปิดอู่กำแพงเทอร์โบพลิก ไหลออกซ้ายไป ผ่านไหมรัชวินเพิ่มกลาง หลงฉกมา สิทธิพรกันศาสตร์ ออกไปติดบล็อก สามารถผมจีนออกไปครับ บอลทุ่มของทางฝั่งทีม อ้อยซิ่ง 0-0สิทธิพรกันศาสตร์คืนให้ธีรพงศ์กนิกายิงด้วยซ้ายติดบล็อก รัชวินเพิ่มกลางครับ สรัญยูอยู่พันได้บอลมารัชวินเพิ่มกลาง รัชวินจิ้มออกมาเสาสองโอ้โหชนเสา ไม่น่าเชื่อ แต่นี่คือความจริง กองเชียร์เสียดาย ยัง0-0อยู่ คู่ต่อไปอย่างที่โฆษกสนามประกาศนะครับ นเรศศรีพมาเปิดมาสรัญยูจิ้มออกขวาสั้นมา ให้กับธราเทพประยูน สายติดบอลออกครับ นเรศศรีพมาให้ สิทธิพรกันศาสตร์บอลเด้งหนีออกไปครับ ทีมไหนที่มาแล้วยังไม่ส่งใบรายชื่อมาจ่ายค่าสมัครพร้อมเงินประกันทีม เดี๋ยวขวามา ณัฐวุฒิโอ้ซับ นเรศขวาได้ครับนเรศศรีพมาคว้างเปิดออกมาให้อุทัยมาภาพอุทัยบังพลิกมาได้ไหม อุทัยมาภาพ เปลี่ยนออกซ้ายมา ให้กับลำพูนเอี่ยมอำ ลำพูนเปิดคืนให้สิทธิพรกันศาสตร์ เอา ไม่พอใจคุยกันได้ โอ้ ยังได้บอลอยู่ครับ ลืมชื่อหมายเลข3เนี่ย มีผู้เล่นของฝั่งโน้นเจ็บอยู่ครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับ มนคอยประกาศด้วยมน คู่ต่อไป มี19คู่ ทุ่มคืนมาให้เริ่มใหม่ครับธีรพงศ์คณิกาธีรพงศ์คณิกาออกซ้ายมาให้หมายเลข3ไปทางแคบไม่ได้ครับบอลออก ทุ่มเข้ามา ไปได้ไหมลูกนี้ ณัฐวุฒิ ดวงมัน เริ่มใหม่ทั้งที่ ฝั่งอ้อยซิ่งครับ นเรศศรีพรหมา ผู้สาประตู นเรศเปิดไกลออกมา หมงมาได้ครับตรงนี้สรัญยูได้เคาะซ้ายไป มาที่ พาคินอินจันทร์ ออกตรงนี้แต่งข้อขวายังสับไม่ได้สรัญยูยิงข้ามคานไม่ได้ครับตรงนี้ สรัญยูอยู่พัน ตัวฟุตซอลราชภัฏกำแพงเพชรแชมป์ภาค วันที่ 12 มีรายการใหญ่รออยู่อีก 2 รายการนะครับที่สนาม PN Soccer บอล7 คนสนามริมปิงวันที่ 12 เหมือนกันครับ มีปิยพงษ์ผิวอ่อนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองแล้วก็ ส่งเสริมมาเพิ่มครับมาเปิดคลินิกสอนบอล รายการฟุตบอลรุ่น 12 ปี รักเมืองไทยครับ ที่สนามริมปิงวันที่ 12 กันยายน ส่วนสนาม PN นี่บอล7 คนครับ ทีมเดินสายมาล่ารางวัล 30,000 กันเพียบเลย คุณต๊อบขำขันเป็นคนจัด ปาโมดอินตา ที่สนาม PN ครับวันที่ 12 เสาร์หน้า ออกกลางมา อู่กำแพงเทอร์โบพาคินอินจันมาพาคิน ไหลออกซ้ายมา ยิงไปซ้ายโอ้โห เบอร์อะไรวะเนี่ยยิงมุมแคบเสียบสามเหลี่ยม เบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์ 5ใช่ไหม 1-0แล้วมีประตูเกิดขึ้นนะครับ เบอร์ 3ธานีสังทองเหรออ๋อธานีสังทอง อ๋อ ธานีสังทอง อดีตกำแพงเพชร FC ยุคบุกเบิกเหมือนกัน 1-0มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับ วีรพงษ์เปิดริมเส้นมา ให้สัมพันธ์ทองคำ โดนกองหลังณัฐวุฒิดวงมานสกัดออกมาได้ครับของฝั่งอู่กำแพงเทอร์โบ 2-3เอาให้ปฏิภาณรับพ่วงบังไว้ปฏิภาณโดนจิ้มมาล็อกหลบมาได้ครับ มาที่สรัญยู สรัญยูอยู่พันยิงด้วยซ้าย ไปกองหลัง อุทัยมาผับบัง เข้าด้านหลังฟาวฟรีคิกของทางฝั่งทีมอ้อยซิ่งครับ อุทัยมาผับ หมายเลข3ออกซ้ายมา สัมพันธ์ทองคำสัมพันธ์เข้ากลางสั้นๆให้ โดนสรัญยูสกัดเบิดเข้าช้า ไม่ได้โดนฟุตบอลครับ ผู้ตัดสินปรีชาเกียรติเจริญกุล ผู้ตัดสินที่ตัดสินลีกภูมิภาคมา1ฤดูกาล ไทยคัพนัดชิงระดับภาค ที่กำแพงเพชรเป็นเจ้าภาพ ตัดสินด้วยนะครับนี่ ปรีชาเกียรติเจริญกุล ฟรีคิกของฝั่งทีมอ้อยซิ่งครับเบอร์หมายเลข3ลืมชื่อ ไม่ได้ใส่เบอร์มา ยิงเข้าไปโอ้โหเกือบเสียบสามเหลี่ยมเหมือนกัน หมายเลข3ถ้าจำไม่ผิดก็เป็น U19 ของพิโลกก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ ใช่ ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไร ไม่ได้ใส่อันนี้มันเสื้อเดิมของอานนท์
ไม่รู้ ผมจำชื่อไม่ได้
โอ้โห โอ้กำแพงเทอร์โบ 4พาคินอินจันทร์ 2-0 แล้วครับ งานหนัก2เท่าของอ้อยซิ่งช่วงท้ายเกมนะครับ ติดตามดูย้อนหลังกันใน YouTube พิมพ์คำว่าฟุตบอลดงมะนาวครับ ครั้งที่1แล้วก็เว้นวรรคเขียนชื่อทีมของท่านหมดเวลาครับผลปรากฏว่าทีม อู่กำแพงเทอร์โบครับ
ขอขอบคุณทีมอ้อยซิ่งมานะครับ ที่นำทีมมาร่วมด้วย ขอบคุณมากเลยครับ
2-0ครับ จากหมายเลข3ครับธานีสังทองและหมายเลข4ภาคินอินจันทร์
ขอบคุณด้วยนะครับอ้อยซิ่ง
ขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ คุณประภัยพรหมเรืองครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทพนคร 3,000 บาท
คู่ต่อไป
คุณ
วัดอำกับหจก.ศิลาเจริญทรัพย์บีพร้อมแล้วเชิญเลยครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับฟูแลม กับแมนบุรี
รายชื่อวัดอำยังไม่ได้นะวัดอำรายชื่อ แล้วก็ คุณหมูครับ ชาติจิตพุทธครับคุณชาติจิตพุทธวิวร้านวิวสวยน้ำใส 3,000 บาทแล้วก็ช่างสมผู้รับเหมาก่อสร้าง 2,000 บาท คุณสมชายศิวรัตน์ครับผู้จัดการฝ่ายจัดบอลและบริหาร บริษัทน้ำตาลนครเพชร 2,000 บาทแล้วก็กองทุนเงินล้านหมู่บ้านหมู่2บ้านดงมะนาวโดยคุณสมราช 3,000 บาทแล้วก็จากสสประยุทธ์ครับแอลกอฮอล์เจลล้างมือ มอบให้น้ำดื่มด้วยครับแล้วก็เชียร์โดยคุณพิชิตพงศ์สุพรรณจากสนามยอดเยี่ยมทีเอ็นซ็อกเกอร์มอบฟุตบอลให้4ลูกนะครับ ขอบคุณพออนันต์นกน้อยนะครับพอโรงเรียนบ้านขมงหัก นี่คือผู้ที่ทำให้เกิดรายการนี้ขึ้นมา